อ่าสวัสดีครับพี่ๆนักลงทุนทุกท่านเนาะก็ผม พี่แบงค์จากเพจตามผมลงทุนเนาะแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุน ก็เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตสถานะคลื่นของ อ่าทองคำกันหน่อยเนาะพอดีเออเมื่อคืนลงมาถึงแนวรับพอดีเนาะแต่ตอนเช้าก็มีการทำ new low ลงมา อ่านิดหนึ่งอาจจะทำ bullish divergence เนาะเพื่อที่จะงัดกราฟขึ้นเนาะ อ่ะก็ฝากติดตามด้วยเนาะเพจตามผมลงทุน แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเปิดพอร์ตกับทางเพจเนาะก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้ได้เลยเนาะ อ่าก็ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ อ่าเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเนาะอ่าเอาไว้วางแผนในการเทรดนะครับ อ่ะวันนี้ อ่า แผนล่าสุดของทองคำที่ให้ไว้ก็คือเมื่อวันที่ สิบสองเนาะ ก็ เอ่อก็ rebound ขึ้นมาแล้วณวันนู้นเนาะก็มามาดูกราฟของ วันนี้กัน นี่ราคาราคาสวยงามมากเลยเนาะ อ่ะมองว่าทั้งหมดเนี่ยถ้าเราดู time frame สาม time frame สี่ชั่วโมงเนาะ ถ้า time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย อ่ะกรณีนี้คือตอนนี้เราเราตามเราตามมุมมองนี้อยู่เนาะก็คือมองว่าทั้งหมดเนี่ย สาม เอ็กซ์ เนี่ยจบตรงนี้ และชุดเนี้ย A B C จบ A ตรงนี้ แล้วก็ A B C จบ B ตรงนี้ แล้วตรงนี้ลงมาด้วย impulse จริงๆตรงนี้มองตอนแรกตอนแรกมองเป็นรหัสสาม สาม ห้าเนาะแต่ประเด็นมันคืออะไรฮะประเด็นคือ ตรงนี้ไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด เนาะ อ่าลงมาเนี่ยขา B ตรงนี้ไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด เล่นแค่เล่นแค่ ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้มันไม่ควรที่จะเป็นรหัส ไม่ไม่ควรที่จะเป็นรหัสสามสามห้าเนาะ อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นรหัสตรงเนี้ยตรงเนี้ยควรที่จะเป็นรหัสห้าขา A ตรงนี้เนาะควรที่จะเป็นรหัสห้าเพื่อที่จะเป็นเล่นเป็นซิกแซกก็คือรหัสห้าสามห้าแต่กลายเป็นว่าตอนเนี้ย อืมบางทีต้องไปไล่ใหม่เนาะบางทีอาจจะ ตรงนี้อ่านมุมมองตรงนี้อาจจะผิดเนาะถ้าเราตามมุมมองนี้เนาะ เอ่อ ดังนั้นมีโอกาส ถ้าเราตามถ้าเราตามเป็นชุดนี้ใช่ไหมฮะเราตามเป็นชุดนี้ A B C อ่ะตรงนี้ A B C ตรงเนี้ย อ่าเรามาวันดูตรงนี้นิดนึงอันนี้ไล่ใหม่กันเลยเนาะ อ่าเห็นไหมฮะเล่นมาถึงระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขา E จบตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น ซิกแซก อ่าเป็น ซิกแซก เพราะฉะนั้น พอ พอเป็นพอเป็น ซิกแซก แล้ว เป้าการลงตรงนี้คือตรงนี้เกิด new low ต่ำกว่าตรงนี้ต่ำกว่าขา A อ่าดังนั้นมีโอกาสที่ชุดเนี้ย จบตรงนี้ อ่าชุดนี้จบตรงนี้เนี่ย อาจจะเป็น A แล้วตรงนี้อาจจะเป็น ตรงเนี้ยถ้าถ้าอืมถ้ามองอีกมุมมองหนึ่งตรงเนี้ยมีโอกาส ที่จะ rebound สามขาตรงเนี้ยขึ้นมาเป็น A of B และชุดเนี้ย A B C อย่างเงี้ยนี่คือ B of C A B of B อ่า และชุดที่กำลังเนี่ยชุดที่ขึ้นตรงเนี้ยเป็น impulse ชัดเจนหนึ่งสองสามสี่ห้าอาจจะเป็นขา C of B อ่าถ้าตรงเนี้ยนี่คือรหัสสามอ่าไม่ใช่ฮะตรงนี้ตรงนี้ นี่คือรหัสสามสามห้าอ่าแล้วก็ตรงเนี้ยอาจจะอาจจะเพิ่งแค่จบ B ตรงนี้และชุดเนี้ยทั้งก้อนที่เรากำลังเล่นอยู่ตอนเนี้ยอาจจะเป็นขา C อ่าอันนี้อีกมุมมองหนึ่งเนาะเอ่อนี่อีกมุมมองหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราตามมุมมอง อันนี้เพิ่งแกะได้เมื่อเช้าเนาะก็เอ่อถ้าเราตามถ้าถ้ากลายเป็นว่าถ้าเราตอนเนี้ยถ้าเราตามมุมมองเนี้ยจะกลายเป็นว่า B B จบตรงนี้อ่าลองวัดดีกรีดู แล้วก็ A จบตรงนี้เนาะ B จบตรงนี้อืมเป็นซิกแซกชัดเจนเนาะอ่านี่ฮะนี่ลงมาเล่นแค่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งแถวๆหนึ่งเก้าหกศูนย์เนาะอ่าและชุดนี้ก็คือ strong B อืมเดี๋ยวเรามาวัด strong B ตรงเนี้ยว่า strong B ในรูปแบบไหนเนาะประเภทไหน strong B ประเภท running flat ถ้า strong B ประเภท running flat เนาะขา C ไม่ควรจะยาวขนาดนี้เนาะเออเห็นไหมมันย้อนแย้งข้อมูลมันย้อนแย้งกันหมดเลยเนาะถ้าเป็น running flat เนี่ยตรงนี้รหัสสามรหัสสามสมมุติถ้ารหัสสามเนาะถ้าเป็น zigzag แต่ชุดนี้เหมือนจะเป็น impulse ได้เลยเนาะเอ่อเนี่ยขา C มันควรจะเล่นแค่ตรงนี้เนาะถ้าเป็น running flat จริงๆเนาะแล้วก็ชุดนี้ต้องทิ้งตัวแรงๆเลยเนาะเออเอาไงดีเดี๋ยวขอตามงั้นขอตามมุมมองเดิมไว้ไว้ก่อนดีกว่าเนาะในมุมมองที่ว่าไอ้ชุดเนี้ยทั้งก้อนเนี้ยกำลังเข้า cycle ใหม่ของ wave สามเนาะอ่าโดยที่ตัวนี้คือขึ้นไปเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าจบ wave หนึ่งตรงนี้ wave หนึ่ง of อะไรฮะ wave หนึ่ง of สามและตรงเนี้ยอ่าชุด correction ที่เรากำลังอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น low low ของรอบก็คือตรงนี้ฮะแถวแถวเอ่อแถวแถวเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกสี่ อ่ะตรงนี้ low ของรอบคือตรงนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าตรงนี้เป็นหนึ่งไอ้ชุดทั้งก้อนเนี้ยอาจจะการเป็นการฟอร์มตัวขนาดใหญ่ของ wave สองเนาะ เอออาจจะเป็นการฟอร์มตัวขนาดใหญ่ของ wave สองซึ่ง wave สองจะจบหรือไม่จบ เออแต่คงจะใกล้ๆจบแล้วแหละเนาะผมว่า โดยที่ความเสี่ยงก็คือ หนึ่งเจ็ดหกห้า ตรงนี้ฮะห้ามหลุด new low ตรงนี้ อ่าถ้าหลุดเนี่ยแสดงว่าทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสที่จะ pattern ตรงนี้อาจจะผิดแล้วก็อาจจะเข้าไป pattern เมื่อกี้ที่ผมไล่ให้ดูเนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูก้อนก้อนนี้กัน เดี๋ยวขอ drop ไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงนั้นอ่าถ้าก้อนถ้าก้อนเนี้ยชุดเนี้ยทั้งก้อนคือการ correction ใช่ไหมถ้าเป็น wave สองก็คือการ correction ถ้าชุดตรงนี้ที่ทิ้งตัวลงมาอย่างเร็วแรงตรงเนี้ย เป็นลงเป็นการลงแบบ zigzag อ่ารหัสสาม และชุดที่ rebound ตรงเนี้ย A เนี่ยอันนี้อาจจะเป็น A เนาะ อ่าอาจจะเป็น A A of B เนาะแล้วชุดนี้อาจจะเป็นอะไรฮะ เป็น B เออเป็น B ตรงนี้ แล้วชุดนี้อาจจะเป็น C อ่า เนี่ยหรืออย่างนี้อาจจะจบจบอย่างนี้ก็ได้ C of B อาจจะจบตรงนี้ แล้วชุดเนี้ยการลงขา C ทั้งก้อนนี้คือการลงขา C อ่าประเด็นคือ C จบตรงนี้แล้วหรือ C ยังไม่จบ อ่าอ่าโอเคมาตาม มาตาม time frame หนึ่ง อืม อ่า time frame หนึ่งชั่วโมง อ่าในมุมมองที่ถ้า C จบ อ่ะประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะ ในมุมมองที่ถ้า C จบตรงนี้ C of สองจบตรงนี้ ในชุดทั้งก้อนเนี่ยคือการฟอร์มตัวของ cycle ใหม่ อ่าแล้วตรงเนี้ยก็คือหัวหัวของหนึ่ง of สาม หนึ่ง of สามซึ่ง การลงการลงชุดเนี้ยถ้าสังเกตดีๆเนาะเอ๊ะการขึ้นชุดเนี้ยก็คือเขาขึ้นเป็น non เนาะ A B C X A B C X A B C อ่าไล่แบบง่ายๆเลยเนาะลงเป็น triple combination เนาะแล้วเพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่การลงเป็น triple combination เนาะไอ้ขาไอ้ขา A ที่ทิ้งตัวลงมารอบแรกเนี่ยเขาจะเล่นในระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่าพอเราพอเราวัดดูก็ตามแผนที่เราวางไว้ณตอนนั้นเนาะ อ่านี่ฮะ เขาลงมาเล่นถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ดีดนี่ เนี่ยฮะแผนที่ทำให้วันที่สิบสองเนาะนี่ฮะ ลงปุ๊บแล้วก็ดีดขึ้นไปเลยแต่การดีดชุดนี้เป็นยังเป็นการดีดของ correction เนาะก็คืออาจจะไปได้ไม่ไกลผมก็เลยให้กลาง หกสิบเอ็ดจุดแปด ให้ให้ดักให้กลาง หกสิบเอ็ดจุดแปด ดักไว้ อ่าโดยที่นี่กลางอย่างเงี้ยฮะ นี่ เนี่ยราคามาเล่นแค่ สามสิบแปดจุดสอง เนาะแล้วก็ ไม่ขึ้นต่อเนาะเนี่ยเล่นแค่ตรงเนี้ยเนี่ย ไม่ขึ้นต่อเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยกลายเป็นว่ามุมมองตรงนี้จะกลายเป็นการการการ rebound เป็นซิกแซกทันทีเนาะเนี่ยกราฟกำลังงัดขึ้นเนาะ เออผมเก็บของมาแล้วเนาะ อืม ถ้าเป็น อ่าถ้าเป็นชุดนี้เนาะเมื่อคืนเมื่อคืนก็ทำแผนแผนในห้องลูก อ่าแผนในห้องลูกศิษย์เนาะ อ่าในคลาสออนไลน์เนาะก็คือ ผมบอกว่าให้กางอย่างนี้ กาง หกสิบเอ็ดจุดแปด ดักไว้ก่อนเผื่อจะเป็นทางเขตซิกแซกเนาะ อ่านี่อย่างนี้ แล้วก็ให้รอรับของแถวแถว อ่าหนึ่ง <coughs> อ่าหนึ่งเจ็ดเก้าแปดเนาะ อ่าหนึ่งเจ็ดเก้าแปดตัวนี้ก็ก็รับรับกันมาเนาะรับแล้วก็พอมันหลุดหนึ่งเจ็ดเก้าห้าผมให้บล็อกทันทีเนาะ เออพอหลุดพอหลุดหนึ่งเจ็ดเก้าห้าปุ๊บบล็อกบล็อกเสร็จมันลงมาหาตรงนี้เมื่อคืนก็เออแจ้งกันแล้วเนาะว่าเนี่ยแนวงัดกราฟก็คือแนว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เนี่ย ก็โอ้โหก็ได้ได้กันมาล็อตใหญ่เลยเนาะตรงเนี้ยจากตรงนี้ปุ๊บเราก็มีการ rebound อย่างแรงเลยเนาะขึ้นไปประมาณยี่สิบกว่าเหรียญเนาะ เออแล้วก็ผมบอกว่าเดี๋ยวนะ ที พี แถวๆนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวค่อยมางัดกราฟตอนเช้าอีกรอบหนึ่งแถวๆเขาอาจจะลงมาแถวๆหนึ่งเจ็ดเก้าห้าเนาะเออที่ไหนได้ลงมาทำ new low เนาะแสดงว่าไอ้ new low ชุดเนี้ยมีโอกาสที่จะทำ bullish divergence เนาะเพื่อที่จะเคลียร์การลงของก้อนนี้ทั้งก้อนเนาะ อ่าแต่ว่าเงื่อนไขนี้จะผิดทันทีเมื่อไหร่ฮะเงื่อนไขนี้จะผิดทันทีเมื่อมีการหลุด new low ตรงนี้ฮะ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ตรงนี้เพราะฉะนั้นคนที่เก็บของแถวๆตรงนี้เมื่อกี้ฮะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดแปด หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดตรงเนี้ยความเสี่ยงเขาจะอยู่แค่ตรงนี้เอง เพราะฉะนั้นให้เราวาง pending order รอตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะยิงหน้า sell สวนลงมา ในกรณีที่เราได้หน้า L ตรงเราได้เราได้หน้า buy ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนาะ ความเสี่ยงคือหลุด low ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าการหลุด low ตรงนี้มีโอกาสที่ไอ้ทั้งก้อนทั้งหมดที่เรามองเนี่ยผิดเนาะแสดงว่าขาลงมันยังไม่จบเนาะ เออเนี่ยเห็นไหม risk reward คุ้มเนาะ เอ่อ upside ข้างบนเนี่ยอย่างเยอะเลยแล้วก็มีการทำหัวขาขึ้นมาแล้วด้วยเมื่อคืนเนาะ เออเพราะฉะนั้นมองว่าหน้าขึ้นได้เปรียบกว่าหน้าลงเนาะ เอ่อว่า upside ในการ up คือไม่ใช่หน้าขึ้นได้เปรียบกว่าหน้าลงคือถ้า time frame ใหญ่เนี่ยคือหน้าลงได้เปรียบแต่ time frame ระยะสั้นหนึ่งชั่วโมงหนึ่งตั้งแต่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ย upside ในการขึ้นของราคาเนี่ยมันมีมากกว่าขาลงเนาะเพราะฉะนั้น อ่ะก็วัด risk reward กันเอาเองเนาะ อ่ะประมาณนี้ฮะก็คือ อ่ะวิธีอ่ะวิธีการเล่นของวันนี้ก็คือ นี่ฮะรับ buy รับหน้า buy แถวแถวเนี่ยฮะเนี่ยแถวแถวนี้เลย อ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ตรงเนี้ยฮะ เพื่อที่จะ ทำเป้าเนี่ยเพื่อที่จะมาหาแถวๆหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์เก้าเนาะ อ่าส่วน ถ้ามันหลุดหนึ่งเจ็ดแปดสี่ตรงนี้เนาะ อ่าเราต้องบล็อกไว้ก่อนเนาะนี่ บล็อกไว้ก่อนก็มีโอกาสที่จะลงไปหาหนึ่งเจ็ดหกห้าอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคแผนก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ อ่าก็ ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ โอเคครับวันนี้ขอบคุณครับ